สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันเพ็ญเดือน สิบสอง นะครับวันลอยกระทงนะครับจะพาท่านผู้ชมมาที่วัดบางมะเฟืองนะครับ ซึ่งมีการจัดงานลอยกระทงประจำปีทุกปีนะครับจัดโดยทางเทศบาล สนามชัยเขตแล้วก็คณะกรรมการชุมชนและคณะกรรมการวัดนะครับท่านก็ได้จัดอย่างหรูหราเลยครับ มาก็ มีผู้คนหลั่งไหลกันมามากมายอยู่แล้วนะครับที่ถ่ายรูปถ่ายอะไรก็จัดไว้อย่างสวยงามเลยครับก็ขอชื่นชมนะครับ มีที่จุดเทียนจุดธูป เรียงรายกันไปทั่วแบบ คล้ายๆกับรีสอร์ทเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ตะเกียงครับดูเป็นธรรมชาติมากครับเรียงรายกันในท่าน้ำนะครับแสงไฟแสงสีก็ดูงดงามตระการตานะครับ ตอนนี้เวลาสักสิบหก อ่าสิบ สิบแปดนาฬิกานะครับแต่ก็ มืดมืด ลงมาหน่อยแล้วครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวก็ จะมืดๆหน่อยก็ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลกันมามากมายกระทงก็ลอยเต็มพื้นน้ำ ไปหมดแล้วนะครับนี่ครับ ตระการตามากครับ เราก็มากันสามคนนะครับ ภรรยาแล้วก็มีหลานมาอีกหนึ่งคนมาร่วมลอยกระทงกันในครั้งนี้เพื่อบูชาพระแม่คงคาและขอขมาพระแม่คงคานะครับ
วนเนาะมันวนเนาะวน นี่สวยจังเลย
กระทงแต่ละ ใบสวยงามมากเลยครับเพราะว่าบูชามาจากทางวัดบางมะเฟืองนะครับคณะกรรมการท่านได้ทำไว้ให้บูชาเพื่อนำเงินเข้าบูรณะปฏิสังขรณ์วัดนะครับ สวยงามมากครับกระทงแต่ละลูกนะครับ
มาแล้ว มาจ๋า เห็นไหมน่ะไปยี่สิบ
น้องหมวยมานะครับ อธิษฐานมากมายเลยนะครับเหมือนทำบุญหนึ่งบาทขอร้อยบาทเลยครับ น้องหมวยซึ่งเดินทางมาพร้อมกันในครั้งนี้นะครับ
กระทงใบนี้มีแบงค์ยี่สิบ เห็นไหมหมวย เอามาใกล้ๆมาใกล้มาใกล้อ่าเร็วมาใกล้หน่อย
สาธุขอให้สมหวังนะครับน้องหมวยนะครับ
โอ้ยกระทงนั้นไฟลุกไหม้เลย หนูไป
เดี๋ยวเราก็เดินเลาะมาดู ผู้คนมากมายที่เข้ามานะครับทั้งมี ทั้งคนไทยและคนเทศนะครับไม่มาเจอกับกลุ่ม เด็กสาวๆกลุ่มนี้นะครับกำลังถ่ายรูปกันนั่งลงแล้วก็จะให้ยืนขึ้นนะ นั่งลงก็จะดูสวยงามอยู่แต่ก็ยืนขึ้นก็สวยงามกันอีกแบบหนึ่งครับ น่ารักมากครับสายน้ำก็เป็นที่ หน้าลอยกระทงนะไม่ไม่แย่แล้วก็ไม่ไม่น้อยเกินไปนะครับโอ้โหสวยงามดังกับกระทงสายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผู้คนเริ่มหลั่งไหลกันมามากมายเต็มเลยนะครับนะครับ วัดบางมะเฟืองนะครับ ส่วนมากจะมาเป็นหนุ่มสาวนะครับมาร่วมลอยกระทงด้วยกันนะครับ อธิษฐานนะครับอธิษฐาน แต่ละคนก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับก็ส่วนมากจะไปทางที่สมหวังนะครับ เราก็เดินขึ้นไป ข้างบนนะครับคราวนี้เมื่อลอยกระทงก็เสร็จแล้ว มองไปข้างล่างก็ยังเห็นผู้คนมากมายเลยนะครับนะครับทั้ง ฝั่งตรงข้ามบนสะพานแล้วก็ตลิ่งทางข้างวัดบางมะเฟืองนี่ครับ กระทงก็กระจัดกระจายเต็มสายน้ำเลยนะครับ
ล้วนๆเลยนะครับ
ศาลา สวยงามนะครับประดับประดาไฟนะครับสวยงามหลังนี้ศาลาหลังนี้อายุก็ประมาณสัก ร้อยกว่าปีหรือสองร้อยกว่าปีได้แล้วครับตอนนี้นางงามที่เข้ามา สักการะ
ขายอะไร
มีปลาไหลเผือกนะครับปลาไหลเผือกสามร้อย
ตอนนี้เป็น
สองร้อยสองร้อย
ปล่อยเต่าปล่อยปลานะครับทางคณะกรรมการวัดก็ได้จัดมาให้ผู้คนที่อยากจะทำบุญ
ทางวัดเรามีจะมีกระทงจำหน่าย
นะครับ
ร่วม
ยี่สิบบาท
จัดได้เลยนะครับ
ใครที่ปล่อยปลาไปแล้วขอกระแป๋งคืนกันด้วยนะครับผมกระแป๋ง
นักมวยมายืนตรงหน้า ร้านขายปลาหมึกนะครับ
บาทหกสิบบาทแล้วก็
ท่านต่อไปจะได้มีกระแป๋งใส่ปลานะ
น่าจะจัดเต็มนะครับ มีคลุกนะครับ
อ้าวใครสนใจเต่านะครับผมเต่ายี่สิบเลยแต่อันนี้เรามีแต่
ไก่ฉีกนะครับอันนี้ครับ แล้วก็ที่เสี่ยงดวงก็มีมากมายนะครับ ทางโน้นที่เต็นท์ขาวๆก็จะเป็นกระทงสำหรับ
อ๋อ เอาทางนู้นมีปลานะครับทางนี้มีเต่าครับ
ผู้คนที่มาเดินทางมาที่นี่นำบูชาจากของคณะคณะ
ปล่อยเต่าด้วย
พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
กรรมการวัดนำไปลอยกระทงนะครับ
อ่าเยอะแยะเลยนะครับ
สวยมาก
ได้เลือกชมตามสบายเลยครับ
นะครับกระทง ของทางวัดบางมะเฟือง แล้วก็ไม่แพงนะครับ
ปลาเหลือไม่เยอะแล้วปลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม
โอ้โหทางซ้ายทางขวาเต็มเลยครับ
อายุความปรารถนา
ผู้คนที่กำลังเริ่มหลั่งไหลกันมา
ท่านใดมี ไม่เยอะแล้วกระทงของเราเหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม
เออ ราคาก็ตามนั้นนะครับตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ ยี่สิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาท
ช่วงนี้เป็นช่วง พระพันปีหลวงเสด็จสวรรคตนะครับก็มีแต่ผู้คนที่เคารพนับถือ แล้วก็เป็นคนไทยนะฮะส่วนมาก เราก็ใส่ชุดขาวดำกันนะครับ เพื่อถวายสักการะถวายความไว้อาลัยกับพระพันปีหลวงนะครับ
จะหมดแล้วครับรีบเลยนะครับยี่สิบบาทจะหมดแล้ว
อาหารมากมายแล้วฮะดูครับมีอะไรบ้างครับอันนี้ก็จะเป็น
แปลงภาพยนตร์นะ
พวกเครปนะฮะเครป
กลางแปลงตอนนี้ฉายแล้วนะครับไม่เก็บเงินครับ
เครป อันนี้กระทงของคณะกรรมการวัดนะครับงดงามมากครับสี่สิบบาทนะครับ
นั่งชมฟรีเลย เออนั่งไปกิน ทานลูกชิ้นไปทานฮอทดอกไปนะครับ
เงินก็เอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบางมะเฟืองนะครับ
ดื่มน้ำไปโอ้ สนุกครับวันนี้เรื่องวันนี้หนังเรื่องอะไรผมไม่รู้นะ
เงินที่ ได้จากการขายกระทงในวันลอยกระทงนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่อง มนต์รักลูกทุ่งหรือเปล่าครับ เออนำแสดงโดยวิชัยบัญชา
ตรงนี้มีอะไรเนาะเรามาดูกันหน่อยสิ
เพชรลาชาวราช
ของกิน
อ่าเสาห้า
มากมายเลยนะตรงนี้
นำแสดง
นี่ก็จะเป็นไก่ทอดนะครับ น้ำอัดลมนะครับ ไก่ทอดไก่ย่าง อาหารการกินนะครับนี่เป็นน่าจะเป็นขนมจีนนะครับ ขาดไม่ได้ครับขนมจีนครับ เป็นวัฒนธรรมการกินของไทยก็ต้องมีนะครับขนมจีน น้องหมวยมาเลือกซื้อ สลัดโลนะครับ แล้วก็ ปลาหมึกย่าง ไข่ปลาหมึกย่าง ร้อนๆเลยนะครับที่อันนี้มีหมูย่างด้วยนะครับ มีสลัดโลเรียงรายพร้อมพร้อมกินทุกอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ ขายดีมากครับ ร้านที่รับคนละครึ่งส่วนมากจะขายดีมากครับ อันนี้ธุรกิจการบินนะครับแมลงทอดนะครับ ไก่ย่างนะครับ ตรงนี้ กลิ่นหอมน่ากินนะครับปลาหมึก หมึกหวานนะฮะหมึกหวานตรงนี้ สละนะครับสละสุมาลีนะครับ หวานมากครับตรงนี้เราก็ลองชิมกันดูนะ นี่คนขายก็แต่งตัวเซ็กซี่นะครับน่าซื้อน่าหานะครับแพ็คละแปดสิบ ตรงนี้จะเป็นพวก ตรงนี้ ข้าวโพดอบเนยนี่ฮอทดอกห้าบาทนี่ครับ ตรงนี้อะไรอีกเนาะขายดีมากเลยครับรับคนละครึ่งส่วนมากจะหลายร้านเลยครับขายดีครับที่รับคนละครึ่งนะครับ นี่โดนัทขนมปังโอ้โหน่ากินมากครับ อันนี้คุณภรรยาก็ทดลองสละ สุมารีครับหวานครับ น้องหมวยกินอะไรครับ โอ้โหเต็มมือเลย หลายอย่าง แตงกวาก็มีขายนะครับนะครับ มะขามดองอันนี้หอยทอดผัดไทยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับอร่อยมากครับร้านนี้นะครับ อันนี้เมนูยำนะฮะเมนูยำนะครับก็ขายดีไม่แพ้กันครับ สะเดามาวางขายก็ยังขายได้เยอะมากมายนะครับไม่มีไม่ว่ามีอะไรก็ขายได้หมดครับตรงนี้เป็นร้านขนมจีนนะฮะ โอ้โหคนเต็มแน่นขนาดเลยครับ นี่กะละแมครับกวนสดเลยนะครับกวนสดให้ดูเลยครับเนี่ย สดๆเลยนะครับกะละแมนะครับหอมหวานมันอร่อยนะครับตรงนี้กะละแมสด อาหารไทยๆนะครับนี่เหมาะในการซื้อกลับไปฝากลูกหลานได้นะครับ นี่ยำมาม่าแล้วก็มียำลูกชิ้นนะตรงนี้ อันนี้กะละแมนะครับท่านผู้ชมนี่ครับรับคนละครึ่งด้วยครับโอ้ขายดีอยู่แล้ว เหมาะเป็นของขวัญของของน้องฟางนะครับตรงนี้อะไรเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมเบื้องนะฮะสิบห้าบาท อืมหวานมันหอมน่ากินมากครับตอนนี้ป้าเพนของเราก็ขายเหมือนเดิมครับน้ำอารมณ์นะครับ วันนี้ ขายอะไรเนาะมีรูปจักรยานอ๋อเป็น แมงกระพรุนย่างนะครับแมงกระพรุน ย่างน้ำมันงานะครับรับคนละครึ่งเลยครับอ้าวขายดีอยู่แล้วอย่างนี้ ของลุงเคราครับลุงเคราเจ้าดังนะครับแมงกระพรุนนะครับซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้ด้วยครับน้องหมวยไม่พลาดอีกแล้วนะครับงานนี้ ขายดีมากครับ แมงกระพรุนย่างน้ำมันงานะครับท่านผู้ชมครับ จากระยองนะครับสดๆเลยนะครับอันนี้ครับที่ขนมอะไรเนาะ ตุบขนมตุบตับโอ้ไม่ใช่นะขนมคล้ายๆน้ำเต้าอันนี้ผัดไทยนะครับผัดไทยผัดมาม่า เหมาะแก่การ ห่อกลับบ้านไปกินที่บ้านได้เลยครับนี่ก็ขายดีเช่นกันนะครับ
ดีเกิดวันอะไรติดสีนั้นเลยเนาะเกิดวันอาทิตย์ก็ติดสีแดงทุกคนเลยเนาะ
ไส้กรอกนะครับงานนี้ขาดไม่ได้ครับไส้กรอกก็ไม่น่าจะพอนะครับขนาดนี้มีทั้งเปรี้ยวและไม่เปรี้ยวด้วยนะครับ อันนี้ อะไรนะครับเจ้าของค่ายมวย ตรงนี้ก็มุมของเด็กนะครับเป็นที่ที่กระโดดนะเรียกอะไรครับแล้วก็มีบ้านลมนะฮะตรงนี้มุมโปรดของเด็กๆเลยนะครับมีทั้งให้ระบายสี ให้ใส่ภาพแล้วก็ใส่ตุ๊กตาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะเครปนะครับเครป โอ้โหคนมากมายและกำลังไหลมาแล้วครับพอเผลอเนาะนิดเดียวไม่ได้ครับมาเพียบเลยนะคนเนี่ยกำลังไหลมานะครับ ลูกชิ้น หมูย่างหัวหมูย่างอันนี้องค์พระพุทธรูปนะครับองค์โตองค์ใหญ่นะครับที่อยู่วัดบางเฟืองนะครับ
บุญที่เทวดารักษา
เป็นที่สักการะเคารพนับถือของ
ต้องมาตรงนี้เลยเนาะ ปิโยเทวมนุษย์สานังเขาบอกว่าย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์
ชาวบ้าน พุทธศาสนิกชนทั่วไปนะครับทีนี้ คณะกรรมการก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นครับไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนะครับคณะกรรมการวัดบางมะเฟือง มีหนังกลางแปลงให้ชมด้วยนะครับให้ระลึกถึงความหลังครั้งเก่านะครับหนังกลางแปลง อืมไม่เลวเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรอีกเนาะ ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะ ตุ๊กตาญี่ปุ่นก็มีจำหน่ายตรงนี้แต่ต้องมีเงื่อนไขอยู่เนาะ
รวบรวม
มือสองยี่สิบบาท
มาเป็นหลังคาอนุวัตอนุโมทนาสาธุจ้าทางด้านนี้เลยร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเนาะมาเที่ยวงานวัดบางมาเป็นอาพี่สาวงงเนาะอนุโมทนาให้ดีทางด้านนี้จ้ะเนาะ
ทางพระภิกษุสงฆ์วัดบางเฟืองท่านก็มาร่วม มาช่วยกันนะครับ ในงาน นี้ก็เป็น ทาง ดอกไม้ธูปเทียนบูชาบูชาดอกไม้ธูปเทียนปิดทองครับหลวงพ่อพันนะครับแล้วก็เกจิพระ
พระประจำวันเกิดของเรานะครับ พระประจำวันเกิดของเรา บูชาอยู่นั้นเนาะ
อาจารย์เจ้าวาดที่ท่านล่วงลับกันไปแล้วนะครับก็ให้ท่านปิดทองแล้วมีหลวงพ่อแสงมงคลด้วยครับตรงนี้นะครับ
พระครู อดีตเจ้าอาวาส ทั้งห้ารูป นะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
วิหารแห่งนี้นะครับ
ที่เคารพนับถือบูชากันนะครับนี่ไก่ย่างเจ้าอร่อยเลยนะครับที่ไก่ย่างเจ้านี้ฮะ ก็ลองดูก็ลองอุดหนุนนะฮะ
โอกาสนะ เนาะ
ไม่แพงแล้วก็อร่อยนะครับ
ด้วยด้วยส่วนนั้นเราได้แสดงบุญกัน
น้องหมวยไม่พลาดอีกแล้วนะครับ งานนี้
โอ้
คน
อยู่ในวิหารเนี่ยจ้ะเนาะ
กำลังทยอยมา มากมายเลย
ปู่ได้เนาะให้พี่น้องได้มีโอกาสได้เข้าไปกราบไหว้บูชา
เริ่ม แออัดยัดเยียดกันแล้วครับ
ก็ร่วมกันบริจาคนี้จ้ะ
ของกินของอะไรก็ขายดีนะครับคราวนี้
ด้านซ้ายมือของผมนี่เลยเนาะ
ต่อบุญครับก็มีนะครับ ท่านที่จะทำบุญทำกุศลร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
พี่น้องสาธุชนคนใจบุญ
เจ้านี้ขายทุกปีครับขายดี
คนรุ่นจิ๋วสวัสดีจ้านักเรียนรุ่นจิ๋วโอ้ยใจมอเตอร์ไซค์เนาะ
ทุกครั้งเลยครับที่มานี่ครับ แน่นโต๊ะทุกทีเลยนะครับไม่ไม่พอให้คนนั่งนะครับ
โอ้ยจ้ะเดี๋ยว
ต่อไปต้องขยายมากมายกว่านี้นะครับ เพราะว่าไม่พอ ให้คนจะนั่งกินนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเดิมเจ้าเก่าเจ้าประจำข้าวโพดคลุกเนยนะฮะ นี่ก็เป็นเครื่อง อของ นาฬิกาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเสื้อผ้ามือสองถูกราคาถูก ทางซ้ายทางขวาคนกำลังไหลกันมานะอันนี้กระเป๋า มาอุดหนุนกระเป๋าสักหนึ่งใบก่อนนะครับ อุปกรณ์ ใช้ในครัวเรือนใช้ในกิจวัตรประจำวันก็มีมากมาย ส่วนมากจะมีของกินนะครับมากมายนะครับไอ้เครื่องมือช่างก็จะมีขายด้วยนะครับใครสนใจก็ เครื่องมือช่างก็มีขายกันกลางคืนมากมาย มาเลือกมาซื้อมาหาได้นี่ครับ ถั่วต้มนะครับนี่ เด็กเล็กผู้ใหญ่ ขนมเบื้อง นี่อะไรครับหัวหมู หัวหมูนะครับหัวหมูชิ้น ไส้กรอกนะครับ มีเสื้อผ้ามือสองนะครับขายกันหน้าเมนเลยนะครับนี่ มีผู้คนมากมายมาอุดหนุนนะครับมีทั้ง พม่าคน พี่น้องชาวพม่าชาวมอญแล้วก็พี่น้องชาวกัมพูชานะครับ ก็ มากมายกันมามาจับมาจ่ายซื้อหากันเงินสะพัดแน่ครับงานนี้ครับ งานนี้ไม่มีดนตรีนะครับเพื่อเป็นแสดงความไว้อาลัยกับพระพันปีหลวงนะครับก็ไม่งดดนตรีนะฮะและการจัดประกวดต่างๆก็มีร้านค้าแล้วก็ให้ ประชาชนเข้ามาลอยกระทงกันได้อย่าง ปกตินะครับ เสื้อผ้ามือสองราคาถูก พวกอันนี้พวกเคสโทรศัพท์นะครับเคสโทรศัพท์ อุปกรณ์โทรศัพท์ฟิล์มอะไรต่างๆนี่ฮะ สารพัดนะครับมีครบครับงานนี้ที่วัดบางมะเฟืองครับงานลอยกระทงนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเราก็พากันเดินกลับแล้วครับเพราะว่า พากันจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เดินไปทั่ววัดแล้วก็จะพากันกลับบ้านแล้วครับพักผ่อนแล้วครับตอนนี้ ผ่านซุ้มประตูทางเข้าวัดนี่โอ้โหรถลายังมีทยอยมาเรื่อยๆนะครับ คล้ายๆว่ารถจะติดนะครับงานนี้รถจะติดยาวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ งานลอยกระทงวัดบางมะเฟืองนะครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ปิกอัพรถเก๋งทยอยกันมาแน่นๆเลยนะฮะ นี่ครับ น่าจะติดนะครับขยับตัวได้ช้ามากนะครับเป็นงานที่คึกคืนและก็คนมากมาย ดูแล้วก็คล้ายๆว่า จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดี